สวัสดีครับพบกับผมหมอเชน Lushwood Clinic นะครับ มีทางบ้านถามกันเข้ามานะครับ ระหว่างขมับตอบกับแก้มตอบฉีดอะไรก่อนดี ถ้าให้ตอบง่ายๆเลยนะครับ ต้องฉีดขมับก่อน เพราะหลักการของหมอเชนทุกคนจำได้ไหมคืออะไรทำจากบนลงล่าง การฉีดขมับตอบกับแก้มตอบเนี่ยได้อะไรบ้าง หนึ่งเลยนะครับ หางตาจะยกขึ้น สองเลยใต้ตาจะดีขึ้น สามเลยแก้มจะเรียวขึ้น ทางด้านข้างจะยกขึ้น สี่เลยนะครับตรงบริเวณร่องแก้มจะดีขึ้น ห้า ร่องน้ำหมากก็ดีขึ้น ผลลัพธ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนไข้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเทคนิคของคุณหมอฉีดนั้นนะฉีดถูกต้องหรือเปล่า
Okay.
ถูกชั้นหรือเปล่า วางฟิลเลอร์ในตำแหน่งที่เหมาะสมหรือเปล่า ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเลือกหมอที่จะฉีดนะครับ สำหรับผมแล้วทุกคนที่ฉีดกับผมจะได้ สาม สิ่งเลย คือ หนึ่ง ทำแล้วเห็นผล สอง ทำแล้วดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ สาม ทำแล้วปลอดภัย เพราะใช้ของแท้นะครับก็อย่าเลือกใกล้หรือไกลบ้าน อย่าเลือกที่ราคาให้เลือกแพทย์ที่ท่านจะฉีดนะครับ จงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง Lushwood Clinic หมอเชน สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า